โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาสำหรับ สองร้อย วันนะครับ ก็หลังจากที่ผมหายไปประมาณ สี่ เดือนนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาทำต่อนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ยอดวิวคือมันพุ่งมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ไหนๆก็มันพุ่งมาถึงแสนอยู่แล้ว ผมก็จะทำการเล่นจนถึง สองร้อย วันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอสักประมาณ สอง อะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า สองร้อย วันที่เราจะมาเล่นใน Blox Fruits เนี่ยมันจะผ่านอะไรไปยังไงกันบ้างนะครับ มันก็ไปลองดูเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมขอสักประมาณ สอง อะไรแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อที่ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงหนึ่งแสน sub ด้วยครับงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับการผจญภัยของวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น อาร์ วี และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate แปด แล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate แปดอีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน เอฟ ดี ซี Shop กันได้นะครับน้องชายไหนๆเราก็กลับมากันทั้งทีแล้วนะครับทุกคนเราก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับจัด game pass สักหน่อยแล้วกันก็เอาคูณสองไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าเน้นๆนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเอาคูณสองเขาเรียกว่า mastery อีกหนึ่งอันแล้วกันเลยครับผมแล้วก็ผมแนะนำนี่คือแบบคือเราต้องมีเรือนะครับเร็วๆอะไรเงี้ยก็จัดไปหนึ่งลำแล้วกันโอเคแล้วก็นะครับผมผมคิดว่าเราต้องแบบได้ของยากแน่ๆเลยก็เอาจัดไปก็คือซื้อหมดนะครับยกเว้นพวกดาบหรือว่าพวกหาแบบผลปีศาจผลปีศาจอะไรเงี้ยครับมันคงไม่จำเป็นหรอกเนาะมาแล้วเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยสองร้อยวันที่เราจะมาถึงในการโดยที่เราไม่ใช้ดาบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเห็นมีหลายช่องเขาเป็น newbie เราก็อยากจะเป็นแบบตัวเองแล้วกันแต่ว่าเป็นในเวอร์ชันที่แบบว่าเวลศูนย์และไม่ใช้ดาบนะครับโอเคแล้วจะเป็นยังไงสำหรับการผจญภัยนี้นะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าแต่อย่างแรกนะครับเราต้องมารับ quest จากเจ้าลุงตัวนี้ก่อนเลยครับเออเดี๋ยวเราถามลุงดาลุงครับ quest quest อันนี้นี่มันทำยังไงบ้างเหรอโอ้อันนี้ก็ไม่ไม่ง่ายนะก็คือให้เราฆ่ามอนทั้งหมดเก้าตัวนะโอเคงั้นทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามอนทั้งหมดเก้าตัวเลยนะครับขอบคุณลุงมากกันก็ลุยเลยดีกว่านะครับแต่อย่างแรกนะครับคือเราอันนี้คือที่เห็นในชัดคือเราต้องไปเปลี่ยนผลกันก่อนนะครับว่าผมคิดว่าเราต้องใช้ผลบาร์กี้ในการฟาร์มครับทุกคนเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับการเปลี่ยนผลนะครับเป็นไงเรือโคตรหล่อเท่เป็นไงครับผมผมก็ไปเติมมามันก็ได้เรืออะไรมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็เท่ครับทุกคนโอเคอันนี้เราก็ได้เรือจากการเติม game pass มานะครับค่อนข้างที่จะเร็วมากคือก็โอเคนะครับถือว่าดีมากสำหรับสายสายเติมครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับว่าจะมีผลบาร์กี้ให้เราซื้อหรือเปล่านะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันหน่อยซิว่าไงพ่อค้าว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะวันนี้มีผลมาขายด้วยเฮ้ยผลอะไรอ่ะทำไมเสียงวันนี้แปลกๆอ่ะอันเดี๋ยวเรามาดูผลเลยดีกว่านะครับมีผลอะไรขายบ้างนะครับทุกคนไปอุ้ยมีผลระเบิดแล้วก็ผลอะไรเนี่ยผลหนามนะครับแล้วก็อุ้ยนี่ไงเราเจอผลเลยครับสำหรับผลของบาร์กี้นะครับไม่ได้รอเราจัดซื้อเลยดีกว่านะครับโอเคแล้วผมก็เดินทางมาเกาะลาวาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วรอบนี้นี่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจที่มีผลบาร์กี้ในการฟาร์มบ้างนะครับทุกคนดูดิก็คือแบบตอนนี้มันตีเราไม่เข้าแล้วครับทุกคนเป็นการฟาร์มที่เรียกได้ว่าโคตรง่ายนะครับแล้วผมก็ฟาร์มมาไม่นานนะครับเรียกว่าใกล้จะสาม ร้อยห้าสิบ แล้วนี่ไงเป็นพลังของ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามและกดติดตามให้ผมนะครับแล้วกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมขอแค่สองอะไรนะครับเพื่อที่ผมจะทำสามร้อยวันต่อนะครับท่านผู้ชมครับนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำแปลว่าคนดูเนี่ยกดติดตามกดไลค์ผมแล้วใช่ไหมครับขอบคุณทุกคนมากนะครับตอนนี้ผมก็เวลสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับพร้อมที่จะไปตบบอสอาคาอินุแล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะมาดูที่ว่าผมเนี่ยจะสามารถสู้กับบอสอาคาอินุไหวหรือเปล่าบอสอาคาอินุก็ไม่เท่าไหร่ด้วยก็มาดิก็มา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราใหม่ดีกว่านะรอบนี้ข้าจะไม่วันให้อภัยแกอาคาอินุมาแล้วรอบนี้นะครับผมจะจัดการมันด้วยครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมาดูกันครับแล้วมันจะตายแล้วครับทุกคนอีกนิดเดียวมาอาคาอินุข้าจะฆ่าแกเพื่อที่ข้าจะเพิ่มระดับนะครับผมของข้ามาเดี๋ยวผมจะฆ่าเลยนะครับทีเดียวน่าจะตายทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วก็ฆ่าบอสอาคาอินุไปแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับจนถึงเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเราจะไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับและตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มจนถึงเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่ไปเกาะใหม่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมอยากได้ฮาคิสังเกตมากมากนะครับแล้วตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมด แปดแสน บาทนะครับเพราะว่าฮาคิสังเกตเนี่ยผมลองไปดูคลิปมานะครับคือก็คือมันใช้เงินทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแล้วผมก็จะไปทำตอนนี้และเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือทำเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่สนใจเพราะเราอยากได้ฮาคิสังเกตนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็ได้กุญแจในการฆ่าเชงคูนนะครับเพื่อที่เป็นเงื่อนไขนะครับในการซื้อฮาคิสังเกตนะครับทุกคนผมก็ไม่รอช้านะครับสำหรับแชงคูธรรมดาก็ก่อยนะครับก็เรียบร้อยครับตายนะครับท่านผู้ชมโอเคพอเราฆ่าแชงคูเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็จะไปเกาะลอยฟ้านะครับเพื่อที่เนี่ยผมเนี่ยจะไปซื้อฮาคิสังเกตนะครับโดยมีทั้งหมดนะครับสองเงื่อนไขก็คือหนึ่งเลยนะครับทุกคนจะต้องเวลสามร้อยขึ้นไปนะครับแล้วก็สองคือต้องฆ่าแชงคูนะครับมาตอนนี้ผมอยู่เกาะลอยฟ้าแล้วนะครับผมก็หาวิธีการนะครับที่จะทำให้แบบว่าทำลายประตูลอยฟ้าเพื่อที่จะไปเกาะลอยฟ้านะครับผมแต่ว่าผมทำยังไงผมก็ไปเกาะลอยฟ้าไม่ได้ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีวิธีแบบเออไปเกาะลอยฟ้าแบบง่ายๆมากๆแบบว่าหาแบบวิธีการไปได้ง่ายๆก็บอกพี่ได้นะครับแต่ว่าพี่จะใช้รหัสหลักมาช่วยนะครับทุกคนโอเคนี่ครับตอนนี้ผมก็สามารถมาได้แล้วนะครับโดยการที่ผมให้รหัสหลักช่วยในการเปิดประตูนะครับทุกคนก็เสื้อนี้ก็เสื้อเหมือนกันเลยครับทุกคนเนาะก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับอยู่ใต้หน้าคลิปนี้สำหรับการซื้อเสื้อ Robux นะครับทุกคนแล้วผมก็ไม่ช้าเหมือนกันครับรีบไปตรงที่ซื้อของฮาคิสังเกตเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงตรงอุซบแล้วนะครับเพื่อที่จะซื้อฮาคิสังเกตมาครอบครองเป็นของตัวเองนะครับจะได้แบบหลบหลบหลบปุ๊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 บใช่ครับโอเคก็ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทก็จัดไปเลยครับผมเป็นไงเป็นเขาเรียกว่าเสียนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ฮาคิสังเกตมาครอบครองแล้วโอ้โหเป็นไงโคตรเท่และเดี๋ยวนะครับเราจะเดินทางไปสู่เกไลเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับไปสู่เกาะเงือกนะเพื่อที่จะฟาร์มสู่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไปเดี๋ยวเราไปผจญภัยด้วยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จะไปเกาะมนุษย์เงือกแล้วนะครับคือเราต้องลงหลุมน้ำตรงนี้ไปนะคือเรียกได้ว่าน่ากลัวมากครับท่านผู้ชมแต่เหมือนจะเอาเรือเข้าไปไม่ได้นะครับแล้วเราก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวคือตอนนี้นะครับเราต้องหาจุด save ก่อนนะครับผมกลัวว่าถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะไปเกิดที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะโอเคแล้วผมก็เจอแล้วนะครับมันต้องขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็มา save ก็โอเคได้แล้วตอนนี้มาเหมือนเราต้องไปทำ quest กันต่อนะครับสำหรับมนุษย์เงือกนะครับแล้วก็เจอกับราชาเนปจูนนะครับโอเคสวัสดีครับราชาวันนี้มี quest อะไรให้ผมทำหรือเปล่า <coughs> มีอยู่แล้วสิอันนี้นี่เป็น quest ที่เรียกได้ว่า น่าจะเป็น quest ที่ยากมากๆ ก็อย่าลืมทำให้สำเร็จด้วยนะฆ่า Fishman Warrior แปดตัว โอเคได้ครับ เสียงก็ราชาอาจจะแปลกๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะยังไม่ได้กินน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราได้ทำการฟาร์มกันต่อเลยนะครับ โอเคมาแล้วเป็นไงนี่คือฮาคิสังเกตของผมนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟาร์มอย่างง่ายเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มจนเวลจะใกล้จะ สี่ร้อย แล้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คือเราต้องตีตอนนี้มอนอ่า Fishman Warrior นะครับจำนวน แปด ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจมาโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับสองอะไรแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะก้าวไปแสน sub ภาษาแบบมาทำเป็น สองร้อย วันคือเรียกได้ว่าทำนานมากสำหรับโปรเจกต์ร้อยวันนะครับก็คือทำวันต่อวันนะก็คือประมาณ สิบ ชั่วโมงได้คลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่ามันทำนานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ไงแปลว่าคนดูเนี่ยกดติดตามกันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้พี่วิกก็เวลสี่ร้อยสอง แล้วนะครับเรียกได้ว่าคือมาสองเลเวลนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำ quest Fishman Commando เลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปดูด้วยว่ามันโหดสักแค่ไหนวะอยากเจออะไรเงี้ยก็มาดิเนี่ยวะ Fishman Commando Commander เนี่ยจะเก่งจริงปะวะไหนมาดิคือให้ลุมเลยดีกว่ามาให้ลุมเลยดีกว่ามาสี่ต่อห้าเนี่ยมาดิมาก็ไม่ได้เก่งอะไรนะอารมณ์ปงอารมณ์ปาร์คใช่ป่าวะน่าจะใช่เลยครับมาอยากเจอว่ะไม่เคยผมไม่เคยแพ้ในเลยแบบเนี้ยมาดิเห็นเขาบอกว่าเก่งนะเก่งหนาเลยครับเจอไฟฟ้าช็อตไปทีนึงไปลุยอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่านะครับโอเคนะรอบนี้ผมไม่ยอมหรอกมาดิให้หมดเลยอะต่อสี่คนเลยผมให้สี่คนเลยเดี๋ยวมาผมคนเดียวพอเดี๋ยวมา <laughs> ก็เพราะว่าผมเวลเวลถึงแล้วนะครับมันก็จะตีไม่เข้านะครับเป็นไงโอ้โหโคตรเก่งนะครับเรียกได้ว่าผมนี่ฟาร์มแบบสุดยอดมากคือ คือเวลมันเยอะเนาะมันก็เลยตีมันมันคือเราใช้ผลบาร์กี้ด้วยนะครับเขาก็เลยตีเราไม่เข้าโอเคมาอันนี้ก็คือเราต้องฟาร์มไปถึงเวลสี่ร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับก็ฟาร์มกันยาวๆไปนะครับสำหรับเกาะเงือกนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะโหดขึ้นแล้วจะไปเป็นราชาโจรสลัดนะครับเหรอไม่ดิราชาหมัดนะครับทุกคนโอเค และในที่สุดนะครับผมก็ฟาร์มจนถึงเวลสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นไงคือเรียกได้ว่าแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟาร์มเลยนะครับไม่ใช่ครับผมตัดคลิปนะทุกคนโอเคพอเลเวลสี่ร้อยยี่สิบหกแล้วใช่ไหมครับเราก็จะไปรับ quest เพื่อที่เราจะตีบอสนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาบอสกันเลยดีกว่านะครับว่าจะโหดสักแค่ไหนหรือว่าหน้าตามันจะน่าเกรงขามกันหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่คือบอสเหรอวะเนี่ยก็ไม่ได้กลัวนะครับก็มาดิมาก็มาดิครับผมให้เลยหนึ่งหนึ่งเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันชิลไงแล้วแล้วนะครับก็ตามนั้นนะครับคือคนมันเก่งอ่ะเนาะมันยังไงก็เก่งอ่ะนะครับก็คือตายไปนะครับก็ขอบคุณพลังจากน้องที่กดติดตามและกด subscribe พี่นะครับพลังนี้ก็เฮ้ยมันแปลงร่างได้ยังไงวะยังมันยังไม่ตายเหรอวะเฮ้ยโอ้ยมันเอ้ยมันเอาเรื่องจังวะแต่ผมไม่ยอมหรอกนะครับทุกคนมาผมใช้พลังที่มีทั้งหมดทุกคนอย่าลืมช่วยผมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมขอสองอะไรแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อที่ผมเนี่ยจะไปสู่หนึ่งแสน sub นะครับมานี่คือพลังแห่งทุกคนที่กด support ผมนะครับไป let's go เป็นไงครับสุดท้ายนะครับมันก็ตายนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันเอาพลังมาให้ผมนะครับทุกคนถือว่าสุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันและตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มใกล้ถึงเวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับแต่ผมก็เหลือบไปเห็นนะครับเงินผม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะไปซื้อนี่ครับหมัดมนุษย์เงือกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาตอนนี้เราก็อยู่ที่ซื้อหมัดมนุษย์เงือกแล้วนะครับผมนี่ราคา เจ็ด แสนห้าหมื่น บาทนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับอยู่กับผมทั้งทีนะครับก็จัดกันเลยดีกว่านะครับก็คือ part นี้เราตอนนี้เราเสียไปนะครับยังไม่ถึงสองร้อยวันเลยนะเสียไปประมาณล้านห้าได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับเราก็ได้หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกมาแล้วที่เรียบร้อยครับทุกคนตบมือ ดีใจครับทุกคนดีใจมากเลยครับผมโอเคฟาร์มกันยาวๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มจนเวลตอนนี้นะครับจะสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ส่งพลังจนถึงเวลสี่ร้อยห้าสิบโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรานะครับผมก็จะไปเกาะลอยฟ้ากันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมจะใช้วิชาวาร์ปฟึบโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะลอยฟ้าแล้วนะครับเราก็ต้องฟาร์มตรงนี้นะครับจนถึงเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเรียกได้ว่าฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับผมก็แต่ก็ระดับผมอยู่นะครับก็ฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับก็พวกมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับพวกเกาะลอยฟ้านะครับเพราะผมเนี่ยบอกเลยว่าดีดนิ้วทีเดียวเนี่ยคือตายหมดแล้วนะครับไม่อยากจะคุยเลยเนี่ยเป็นไงผมบอกแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะตายได้เห็นไหมก็คือแบบชิวๆอะครับเพิ่มมาสามเลเวลเลยนะในการฟาร์มโหผมว่าต่อไอเกาะลอยฟ้าตรงนี้เนี่ยผมว่าเราฟาร์มกันยาวๆได้เลยเนี่ยแบบชิวๆเลยนะครับฟาร์มเร็วขนาดไหนก็ดูเอาละกันนะครับเวลจะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับโอ้โห ฟาร์มกันโคตรเร็วเลยนะครับนี่เป็นไงปึ๊บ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 แตกเรียบร้อยครับตอนนี้นะครับเราก็เวลสี่ร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราเนี่ยไปเกาะลอยฟ้าไม่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนใหญ่สักเล็กน้อยนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ซื้อปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนปืน cannon เลยครับราคา หนึ่งแสน บาทแต่ไม่เป็นไรเพื่อที่ผมจะไปเกาะลอยฟ้าได้ครับคือเราต้องทำลายก้อนเมฆก่อนนะครับก่อนที่จะมาตรงข้างบนตรงนี้ได้นะครับและเหมือนนะครับเราเจอศัตรูแล้วนะครับชื่อว่าชันเดอร์เลยนะครับเหมือนจะให้เราฆ่าไปทั้งหมดนะครับเก้าตัวแต่ผมก็ไม่เคยจะกลัวหรอกนะครับก็อยากเจอเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยหรอชันโดอะไรเนี่ยครับมาดิครับก็มาอยากเจอครับนี่ไงเดี๋ยวเจอท่ามาคาราเต้เงือกเป็นไงเรียบร้อยนะครับโอ้โหทุกคนดูนี่ผมก็ฝึกวิชามายังไม่นานครับก็สามารถจัดการนะครับเกาะลอยฟ้าของชันเดอร์ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผมรู้สึกว่าการที่ผมฟาร์มชันเดอร์ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนมันง่ายเกินไปนะครับเวลผมก็ใกล้จะห้าร้อยแล้วนะครับก็คืออยากจะเจอบอสจังเลยนะครับต้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะมีพลังไปสู้กับบอสนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็เวลห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะรับ quest แล้วไปตีบอสกันเลยดีกว่านะครับบอสชื่ออะไรเนี่ยไวสเปอร์เหรอวะเนี่ยมาอยากจะเจอบอสจังเลยว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเนี่ยเหรอบอสก็ไม่เคยจะเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ไม่ยอมนะครับคือสู้กับบอสอย่างดุเดือดมากๆแล้วผมก็จะทำการนะครับชนะมันโดยที่มันฆ่าผมไปเมื่อกี้ครับทุกคนแล้วมันก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงนี่คือความแข็งแกร่งนะครับที่ทุกคนส่งมาโดยการกดไลค์และกดแชร์พี่และกดติดตามขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนี่ที่ลงพลังจัดการนะครับแล้วดูเหมือน อี พี ผมจะหมดนะครับผมก็ทำการเติมเลยนะครับผมเพราะว่า Robux ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับก็จัดไปเลยครับหกชั่วโมงแล้วผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆเลยครับจนเวลเราเนี่ยทะลุไปจนถึงห้ ร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ และผมก็จะทำการนะครับไปฟาร์มที่ที่ต่อไปนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครเราเนี่ยให้มันโหดมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็โหตอนนี้อัพเมรีไปที่ หนึ่งพัน กว่าๆแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ และเหมือนนะครับฝั่งนี้จะฟาร์มค่อนข้างที่ยากกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะผมชอบความท้าทายนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟาร์มกันไปชิวๆนะครับท่านผู้ชมครับฟาร์มได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะเวลห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าฟาร์มเร็วมากนะครับสำหรับเกาะลอยฟ้านะครับ ตอนนี้โอเค แล้วเหมือนเราจะไปเปลี่ยน quest นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะพัฒนาศักยภาพไปได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะครับทุกคนโอเคนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะไปเปลี่ยน quest ไปอีก quest หนึ่งนะครับตอนนี้ และดูเหมือนว่า quest นี้นะครับเราจะได้ อี พี ทั้งหมด สิบ ล้าน อี พี นะครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าฟาร์มเราได้ อี พี เยอะมากๆเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รอช้าครับทุกคนผมก็รีบทำการนะครับฆ่า monster เพื่อเอา quest นะครับผมนี่อันนี้ก็เรียบร้อยครับผมได้มา สิบ ล้านแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับเราน่าจะได้ไปตีเจ้า God Enel แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าการที่เราจะไปตี God Enel ได้นะครับทุกคนคือเราจะต้องเวลห้าร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนนะครับดังนั้นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมจึงรีบฟาร์ม quest อย่างรวดเร็วจนตอนนี้นะครับเวลเราห้าร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับทุกคนและในที่สุดนะครับเราก็เวลห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะทุกคนครับก็แปลว่าเงื่อนไขเราในการตี God Enel นะครับสามารถตีได้แล้วครับทุกคนรออะไรกันนะครับทุกคนรับ quest เลยดิครับรออะไรนี่เหรอบอส God Enel ในเกาะลอยฟ้าไหนอยากจะดูซิว่ามันจะสามารถฆ่าผมได้หรือเปล่า และพอผ่านมาได้ไม่นานนะครับผมก็ใช้ทักษะทั้งหมดที่ผมฝึกฝนมาใน สองร้อย วันที่มีมานะครับก็ได้ทำการนะผมกำจัดบอสเอเดลในที่สุดได้นะครับทุกคนโอเคครับผมเอาเป็นว่าสำหรับ สองร้อย วันนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่เราจะไปดูนะครับว่า สามร้อย วันของเราเนี่ยจะเจออะไรกันบ้างในโลกใหม่ยังไงก็ part หน้าเนี่ยผมมั่นใจว่าเราน่าจะได้ไป New World เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ผมเนี่ยจะกลับมาทำสามร้อย วันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณมากที่ดูกันจนจบนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บมั่ว